กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ผมแฮกเกอร์ไปสาม มาแล้วฮ่า ผมจะเล่นอะไรรู้ไหมผมจะเอาชุด ผมจะมาทำเฟส ให้มันได้ครบรอบ ถ้ามันไม่ได้ควรร้อนมากเลย ใช่ไหมเพื่อนๆโอเค นายช่าง นายช่างแล้ววะ นี่ก็ที่ก็ที่ตรงเนี้ย ที่มันเงินเงินอะเงินเงิน เป็นรวยเป็นทอง ผมจะทำเฟซอยู่แถวๆเนี้ย ผมจะทำ ผมจะทำชุดนะครับ ชุด ผมจะได้แบบ แบบว่า ได้แหละ โอเค ขอโทษเลยครับตอนนี้ ตอนนี้ผมต้องต้องใช้นี่หน่อย ตรงนี้ตรงตรงนี้ต้องใช้กับหัวหน่อย ผมไม่ชอบแบบ แบบ แบบ แบบหน่วยบิ๊กซิกอะบิ๊กซิก บิ๊กซีหรือเปล่าวะ ใช่ไหมโอ้เกมบัก นี่ผมก็ได้หัวหัวมาตัวหนึ่งครับ เขา ตอนนี้ได้หมวกได้เขา แล้วก็ได้แว่น นี่แว่นกูนี่วะ นี่นี่นี่ ตามไป อีเวน คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมทำที่ไม่ได้แล้วครับ มันอยู่แต่ตรงนี้ ผมจำที่ยากอยู่นะ ฮ่าฮ่าฮ่า ผมจำที่จำที่ไม่ค่อยง่ายสัก เท่าไหร่ โอเค คุณผู้ชมครับ ถ้าผมไม่ได้มาตายมัน กูตายแน่นอน คุณผู้ชม มีกำลังใจด้วยมีกำลังใจ กดไลค์กดไลค์ กดไลค์ก่อน แล้วก็จะทำได้ นะครับ โอ้ไม่กดไลค์ก่อนเหรอ กดรีบรีบกดรีบรีบกด รีบรีบกด เราจะปิดช่องนี้เลยนะ เอาสุดท้ายละเกมบั๊ก เปิดไฟยากเลย แม่งละ จะทำมั่ว ไม่ต้อง สนใจลูกตัวคนเลย กดไลค์กดไลค์กดกระดิ่งด้วย เผื่อผมจะทำได้ อืมนึกว่าจะเป็นเลย รีบกดไลค์รีบรีบกดไลค์ กดไลค์กดไลค์กดไลค์เร็วๆกดไลค์กดไลค์ กดไลค์ โอเคท่านผู้ชม ผมเล่นไม่ได้แล้วครับ มาทำเฟซ ไม่ใช่ไม่ได้ โอ้กระจอกจริงกูเนี่ย มือโปรแต่ไม่ถนัดเรื่องปากกัวห้องล่องหน ยอด ท่านผู้ชม ผมพูดช้าๆหน่อยนะครับ ผมพูดเบาๆนะครับผมพูดดี จบ แล้วก็มาอัดคลิปต่อตอน ตอนเช้าอ่ะ ท่านผู้ชม ถ้าผมพูดไม่ชัดก็ขออภัยด้วย ผมเงียบแป๊บนึงนะ ไม่รอไม่รอไฟมันก่อนนะมันไปก่อน มันไปว่ามัน เขาเรื่องของเด็ก โอ้โอ้โอ้ เจ็บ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  เจ็บ เกือบแตกเกือบแตกเกือบแตก ชิบหาย เกมแม่งก็แหลกอยู่ แหลกกำเจีย โอเคท่านผู้ชม ร้อยไฟไฟแบบสีขาวๆนั่นมาก่อน เดี๋ยวผมจะไป โหมึงถึงนึ่งถึงนู่นเลยเหรอ ถึงนู่นก็ไม่บอกนะ คุณผู้ชม นี่มันโง่กัน เนี่ยมันโง่มันโง่มันโง่ เฮ้ยเหี้ยเกือบแตกกูเกือบแตกกูเกือบแตก ไอ้เหี้ย เกือบแตกครับท่านผู้ชม เกือบเกือบล่วงเกือบล่วง เกือบล่วงเกือบล่วงไม่ได้แดกไม่ได้แอคกู เย่ เย่เอาไปหา เย่ โอเคท่านผู้ชม คุณผู้ชมครับ มันโง่จังเลย โอ้ เราไฟมาแม่ง พวกมึงไม่มากันนะ รอให้กูไปอีก ยอดยอดเฮ้ยเออเกือบแตกเกือบแตกเกือบแตก เกือบแตกเกือบแตกเกือบแตกเกือบสวยเกือบสวย เกือบสวยเกือบสวย เกือบสวยเกือบสวย เฮ้ยโอ้ แล้ว เกือบโอ้ มันไปก่อนเลยคุณผู้ชม คนมาทักอะไรกูเยอะแยะวะ คุณผู้ชม ที่ผมเห็นอยู่นี่ <laughs> ใส่แว่นไปก่อน ใส่แว่นเหมือนเป็นยูทูบเบอร์ มันรวย คือเหลือแค่เสื้อคลุม เฮ้ยตอนแรกก็ได้ ได้อะไรนะ ได้อะไรนะคุณผู้ชม นี่ เขาหมวกเสื้อ เหลือแค่รองเท้า คุณผู้ชม ก็ต้องรออีกแล้ววะ เอาเป็นว่าฉันโง่หรือกัน เอาเป็นว่าฉันโง่หรือกัน นี่เนี่ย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  นี่เนี่ย เหลือตรงนี้เลยตรงนี้อ้าเกือบแตกเกือบแตกเกือบแตกคุณผู้ชมกูเกือบแตก กูเกือบแตกท่านผู้ชมอ่ะเกือบเกือบแตก ใครอยากใครอยากเล่น Roblox มาเล่นกับผมได้เลย ผมจะมาเล่นทุกๆวันเลย ถ้าใครมาเล่น ถ้าใครมาอยากเล่นกับผมอะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้เลย ลิงก์แมป ของสีทองแป้งแป้ง นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มึงไปดิไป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  ไปก่อนไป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 เดี๋ยวกูล่วงตอน ตอนที่กูอัดคลิปอยู่ มาเร็วๆไฟ นี่นี่ชิวๆจัด นัมเบอร์อะไรวะเนี่ย อุ๊ยอะไรวะเนี่ยมันบินได้ คนไทยบินได้ เฮ้ จะมองคนนี้ เฮ้ เฮ้ เอาเป็นว่าฉัน อุ้ยเฮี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 ย เกือบแตกเกือบแตกเกือบแตก คุณผู้ชมกดไลค์กดไลค์กดไลค์เป็นกำลังใจด้วย เพื่อเราจะไม่ได้แตก เดี๋ยวผมมาไกลเลยเนี่ยแต่ผมล่วงนี่แม่งเอาไม่เลยนะ สปีดไม่ได้ ซูมซูมซูม ซูมก่อน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออได้หมวกแล้ว ได้แล้วได้แล้ว แล้วตรงไหนต่ออ่ะไม่มีแล้วเหรอ โอ้คุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ โอ้ได้ ได้ ได้ได้แบบปีกปีกนกอิสรภาพ ได้ตรงไหนต่อโอ้โห ไม่ใส่ชุดนี้ เดี๋ยวผมจะรีบไป โดดกระโดดเลย อืม อ่า เกมกูแหลกแล้ว เอ้ผมผมได้ เป็นกำลังใจถ่ายรูปนะ แค่ อืม โอ้ หนึ่งถึงสองที่อ่ะ นี่นี่ผมจะออกเกมให้ดูเลย ว่าผมได้ปี นะครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมไม่กดไลค์ก็ผมไม่รอดแน่นอน อะไรเนี่ยโอ้ App Store อะไรพวกเนี้ยอย่าลืมให้ห้าดาวนะ ก็ลดใหม่ดีครับ คุณผู้ชม คุณผู้ชม ใครที่ดูคลิปนี้ จะดูจนจบนะ ดูดูให้จบนะเผื่อ เผื่อผม เผื่อคนอื่นจะทำได้ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ ไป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 ตรงนี้ โอ้เกม อย่าผมไม่ได้อัปเดตเครื่องเลยไม่ใช่ดิ หลังเครื่องกับนอก security กดดีครับ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ครับคุณผู้ชม ที่ที่ผมได้นี่ตรงนี้ ผมได้มาเอ่อ นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว ไม่ได้เนี้ยมา อย่าไปมองอย่าไปมองเฟซมันนะ อะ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  เฟซมาแล้ววันวันนั้นบอกคอวิเศษเคียงข้างเอาไว้ เมื่อแล้ว ไม่ได้ จะได้ทั้งชุดหรือเปล่าวะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชม อันนี้ถอยไปใส่มงกุฎ ชาตินี้ไม่ต้องใส่แล้วมั้ง ใส่เขาไปเลย เท่ดิ เดี๋ยวผมได้เสื้อเสื้อมาด้วยนะ ที่ผมเห็นนะ มันน่าจะได้เสื้อมันคุณผู้ชม น่ามันน่าจะได้เสื้อมา เสื้อมาฟรีๆอ่ะ ไม่ใช่ตรงนี้นะคุณผู้ชม เอ้ยผมคุณผู้ชมจะจบคลิปแล้วนะ จะจบคลิปแล้ว แค่หาเสื้อก็พอแล้ว แค่จะจบคลิป ตรงเนี้ย ตรงนี้ท่าอะไร โอ้ท่าเดิน ถ้าเดินยังโคตรเท่เลยอะเออคุณผู้ชม เอ๊ะคุณผู้ชมเอาของฟรีหน่อยดิ อย่าหา ทุกคนอย่าบอกว่าผมเป็นแฮกเกอร์คนจริงใช่ไหมไม่ใช่ครับผมดูใน YouTube นะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชม ผมพูดเบาๆก็เพราะว่าน้องผมน้องผมนอนอยู่ นอนอยู่ เอ้าแล้วปลอกคอไม่ใส่เหรอ ผมนึกว่าจะใส่ ใส่ดิ ใหญ่ผีนะเนี่ย สับปัดทับนี่เป็นท้องเสียว้ายตายแล้วครับ เฮ้ยเลยเลยเลย เลยไปละเลยเลยเลย ไปรุ่นไป เฮ้ยโอ้โหดับไปเลยชม อยู่ไหนวะ วีอันนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ ท่าเดินแบบนี้ท่าอะไร นี่ท่าอะไรคุณผู้ชม ท่าปกติอะ โอเคคุณผู้ชม ท่าโดดไม่โคตรเท่เลย จะไปสนใจเสียงนั่นนะ โอเคคุณผู้ชม ผมจะจบคลิปแล้วกดไลค์กดกด subscribe แล้วกดกระดิ่ง เพื่อเพื่อแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ